เอา เล็กเล็ก มันไปไสเดี๋ยวนี้ อู้ อยู่นี่เนาะบัดใดแท้มันอยู่ตูมนี่เนาะมันกันนะ อู้ ว่ามันอยู่ไสเว้ย เอ้าเล็กมันอยู่นี่บ่
เอาเจ้ามีหยังพอ
โอ้ย กูว่ามันอยู่ไสซั่นดอกโอ้ยก็มานำหามึงนี่ล่ะ
นำหาข่อยเฮ็ดอีหยัง
โอ้ย กูก็อยากถามว่าอั่น มึงเครียดให้กูอยู่บ่หั่นนะอันที่กูให้กูจมกูด่าให้มึงหั่นน่ะ
ห่วย ก็บ่เครียดแล้วเนาะ บ่ทันโดนข่อยก็ลืม แต่ว่าข่อยมีอย่างหนึ่งที่สงสัยเจ้าซะเดะเดี๋ยวนี้
สงสัยอีหยัง
ห่วยแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่เจ้าคำให้คำจมคำด่ามาแต่ไส เจ้าคือจมคือด่าบ่ซ้ำคำเก่าแท้ซะเดะเดี๋ยวนี้
มึงอยากฮู้บ่ ว่ากูเอาคำให้คำจมคำด่าบ่ซ้ำเก่านี่มาจากไส
ห่วยเอามาจากไสพ่อ
เอ้าก็แต่ละมื้อมึงเฮ็ดความชั่วบ่ซ้ำเก่าเนาะ กูก็เลยมีความให้ความจมความด่าบ่ซ้ำกันแต่ละมื้อ
เฮ้ย ข้อยเฮ็ดความชั่วบ่ซ้ำเก่า
เออ
ก็หลุดมาถามดีๆก็แล้วสิมาหายตืมเนาะพ่อใหญ่อันนี้ โอ้ย
แม่นบ่ซั่น
เออแม่นก็แม่นซะนะเฮ็ดชั่วบ่ซ้ำเก่าหั่นล่ะ โอ้ยสิเป็นหยังเนาะโอ้น้ำอยู่ปั๊มๆอยู่ โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยอีพ่อ
เออ ฮะ
เจ้าโทรหาหยังข่อยก็ดอกกระเดียโทรอยู่ปั๊มๆอยู่
เอ้า กูโอนเงินเข้าบัญชีผิดแหม
เฮ้ย
เฮ็ดจังไดมันจักสิเฮ็ดคืนมึงเฮ็ดเป็นอยู่บ่
เจ้าโทรระงับแล้วบ่
ไว้โทรระงับจังไดกูเฮ็ดบ่เป็นแหม
เออมาข่อยโทรให้โอ้ยเนาะ
เอาเฮ็ดให้กูแหน่โอ้ ย
อันสรุปแล้วเจ้าโอนผิดนี่เจ้าโอนเข้าบัญชีผู้ใดนี่
เอ้าก็โอนเข้าบัญชียายนั่นตัว
เฮ้ย โอนผิดเข้าบัญชียาย
เออ
เอ้ย
เฮ็ดจังไดล่ะกูสิได้คืนบ่นี่
โว้ย เขาโอนเข้าบัญชียายมันก็แล้วแล้วปัญหาเขาขี้ตมบุแล้วเนาะ
ว้าย
โอ้ยข่อยบ่อายัดให้เด้คันลองเจ้าอายัดมึงดูคันหัวเจ้าบ่แตกรวดหั่น
เออ จังไดกูสิได้คืนบาดนี้
โอ้ยแล้วซาดแล้ว เรียบร้อยเจ้าจบเกมโอ้ย
ว้าย
โอ้หาปั๊ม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 โอ้ยกูว่ามันโอนเข้าบัญชีผู้ใดผิด
โอ้ย บ่ได้คืนดอกกูคันว่าจังซั่นโอ้ยตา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 ย
โอ้บัดนี้แท้มานั่งอยู่พี่เนาะเฮ้ยเฮ็ดหยังอยู่นี่ยายแสง
กูซ้อมรอบไว้นี่นะ
โอ้
พ่อได้ดักปลาหมองคันแท่หน้าแตกนะ
โอ้หม่องฝนตกเมื่อคืนนี่นะ
เออ
เนี่ยคันแท่หน้าขาดแล้วบ่หั่น
เออขาดเลยล่ะ
โอ้
เอาปลา ไปดักปลาไว้อยู่หั่น
โอ้
พ่อได้ปลามากินซั่นดอก
อ๋อเฝ้าเฮ็ดเฝ้าเฮ็ดเดี๋ยวข่อยสิไปใส่ให้
ดีอยู่ดอกมึงก็ได้
เออ
ฮู้จักเฮ็ดอันนั้นฮู้จักเฮ็ดอันนี้ โอ้ยฮู้จักเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานดีอยู่ดอกมึงก็ได้
เออ
แต่ว่าก็ มีอย่างเดียวล่ะที่มึงบ่ฮู้จัก
เฮ้ย ข่อยบ่ฮู้จักหยังพ่อใหญ่แสง
บ่ฮู้จักความ
เฮ้ย ข่อยบ่ฮู้จักความ
เออ แม่นบ่ซั่น
โอ้ย อิหยัง เว้าดีๆก็ว่ามันย่อง
เอ้า ก็จังซี่แล้วมึง มายามใดก็ได้ อันบ่ฮู้จักก็หลายขนาดบ่เฮ็ดเวียกซอยหมู่ซอยพวกก็หลายเด้มึงบ่แม่นธรรมดาเด้ รถ คักคือหยังนี่ มันดีอยู่ดอกคันยามมาเว้าจังซี่ คันเว้าแนวอื่นนั่นอุ้ยจะแม่นยาก คันใส่ไปนี่ก็บ่อยากไป คือมึงว่าจังได๋ซั่น
เออเฝ้าซ้ำข่อยสิไปใส่ให้โอ้ผู้ใหญ่อันนี้แม่ คนมาหามาเว้าดีๆแม่โอ้ย
จังซี่แล้วคันเว้าให้แน่บัดลุกหนีกูละเงิดหลายโอ้ยเนาะ ไปกินๆเงิดหลาย เอ้า เล็กมึงเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ยนั่งเล่น ไปจากไหนมาจากไหนเดี๋ยวนี้เสียง
โอ้ยกูก็มาเล่นนำมึงนี่ล่ะ
บ่โอ้เฮ้ยจะมาแต่ไสเดี๋ยวนี้
กูไปหาเลาะซื้อสังกะสีเก่าแหม
โอ้เอาสังกะสีเก่ามาเฮ็ดหยัง
ไว้ เถียงนามันหัวเนาะ
เออ เจ้าก็เลยสิซื้อสังกะสีเก่ามาเปลี่ยนเถียง
เอ
โอ้
มันบ่มีไปซื้อแล้วทางอื่นก็ได้
บ่ลองเบิดแล้ว
ไปลองมึงเบิดแล้ว
โอ้
แต่ว่ากูมาถามมึงนี่ล่ะมึงเห็นบ่อยู่ไสมันมีหั่นนะ
โอ้ โอ้ยมันก็บ่มีแล้วเนาะ สังกะสีเก่าก็ได้
จักแล้วหาเทื่อมึงเห็นมันมีซั่นดอก
โอ้ยโอ้เพิ่งเห็นมีมันก็มีอยู่หั่นแหละไงเสียงเอ้ย เจ้าอยากได้บ่
ก็อยากได้อยู่หั่นแหล้วเนาะ
ว่ามันก็บ่ยากเด้ล่ะ
เฮ็ดจังได๋ซั่น
โอ้ย เจ้าก็ไปซื้อสังกะสีใหม่มาเปลี่ยนสังกะสีเก่าอยู่เฮือนข่อยแล้วก็ไปมือเรือรถแหละ
ให้กูซื้อสังกะสีใหม่มาเปลี่ยนสังกะสีเก่า
เออ
เฮ้ยเนาะมึงก็เว้าไปบักอันนี้แม่
เอ้า ก็เจ้าอยากได้สังกะสีเก่าเนาะ
โอ้ย คันสิซื้อสังกะสีใหม่มาเปลี่ยนของมึง กูสิมาเอาเฮ็ดหยังสังกะสีเก่ากูเอาสังกะสีใหม่ล่ะเนาะ เว้าอีหยังก็ได้โอ้ยเว้าปานกูบ่รู้จักความบ่โลด เว้านำบักอันนี้แหมโอ๊ย เมื่อยเว้ย
เอ้า แม่นว่าซั่นเจ้าอยากได้สังกะสีเก่าเนาะ
มันก็แม่นอยู่ โอ้ย เว้ากับบักอันนี้ จะแม่นหวนหวยเว้ายามใดก็ได้
อิหยังวะ อยากได้สังกะสีเก่าเนาะ บ่ถามว่าสังกะสีใหม่ บอกเอาอยู่เฮือนตัว
เจ็บแขนปวดขาเถอะวะ โอ้ย จั่งซี้แหล้วไปหาอยู่หากินมาก็เจ็บแห้งเนาะ โพดแล้วเจ็บเม็ดเจ็บแห้งนะมื้อนี้เอาเล็กๆๆมานี่เด้อ มา
ว่าอิหยังพอ
กูเจ็บแข้งปวดขาเด้นี่โอ้ยเจ็บแห้งคือหยังนี่
เจ็บอีหยังมาล่ะนี่คือเจ็บแข้งปวดขาเดี๋ยวนี้
โอ้ยกูก็ไปใส่เบ็ดนั่นน่ะ
บ่
ใส่มาแล้วมันละปวด
โอ้ยก็จังซั่นแล้วบอกว่าบ่ต้องไปใส่ดอกซ้ำใส่เบ็ดนี่สิหาสู่อยากสู่กินดอก
โอ้ยมึงอย่ามาคุยหลายกูท่ากินนะมึงอยู่นี่จะโดนแล้ว บ่เห็นว่ามาใส่ให้กูกินจักเทื่อคันซั่นกูสิได้ไปใส่บ่เนาะ มึงก็ได้ แต่ว่ามันปวดขานี่แหละเฮ้ยมันกูกินผิดบ่ก็ยังวะ
เจ้าไปกินอีหยังผิด
มื้อเช้านี่กูกินไก่อยู่เด้
อ่ะ ก็จังซั่นแล้วหมอห้ามว่าห้ามกินไก่ห้ามกินไก่เจ้าเป็นโรคเกาต์หั่นน่ะ
เอ้ามันก็อยากหั่นเด้ซั่นน่ะเนาะเดี๋ยวเห็นมันก็อยาก บ่ให้กูกินกูก็ อยากกูก็ซิมลองเบิ่งนี่ล่ะกินมาแล้วมันก็ปวดนี่
เออ
มึงงึดบ่
งึดจังได๋
กูกินเข้าปากนี่มาลงท้องนี่มันเป็นหยังมันปวดอยู่ขานี่แหม
เจ้าก็บอกไป เนาะเอาขอยสิเว้าสิให้ฟังบัดนี้
เว้าจังได๋
เอาเวลายายจ่มให้เจ้าเจ้าคือปวดหัวซั่น
เวลายายจ่มให้กูกูก็ปวดหัว
เออ
เออ
ถ้าเจ้ายังบ่เข้าใจอีกนะข้อยสิเว้าสู่ฟังอีก
เว้าหยังล่ะบัดนี้
เอาเวลาเจ้ากินข้าวเนี่ย เจ้าเป็นหยังคือขี้ออกดากซั่น
เฮ้ย เฮ้ยเนาะมึงก็ได้มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติกินเข้าปากแล้วมันขี้ออกดากนี่
อืม
คือมึงว่าจังได๋ซั่นน่ะ
ก็จักของเจ้าแล้วเนาะ
นี่ก็จังซั่นแล้ว มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วอีหยังก็ได้ แต่ว่ามันปวดขานี่ มันผิดย้อนอยู่บ่อันไก่นั่น
ว้าย บ่ผิดเขาสิห้ามบ่เนาะก็เฮ็ดตามหมอเขาสั่งตัว
โอ้ย เนาะกูก็เงิดหลายอันกินเข้าปากนี่มันเจ็บขานี่ โอ้ย จักกูสิเฮ็ดจังได มันเจ็บแฮงแต่นี้เดียวนี่
โอ้ยเจ็บยังก็ไปหากินยา
ก็สิไปกินอยู่
เออ
แต่ว่ามึงก็ไปเอามาให้กูแหน่ย่างยากแต่นี้เดียวนี่
โอ้ยอยู่ไสล่ะยา
พูดละอยู่กระเป๋าพูดละ
บ่เอาเดี๋ยวเบ็ดใส่ไว้ใส่บัดนี้เบ็ดนั่นน่ะ
พูดละใส่ไว้พูดละ
ไปยามจักรอบไปล่ะ
บ่แล้วเนาะใส่มามันก็เจ็บเนาะ
โอ้ย
ใส่มันเจ็บกูก็ไปยามบ่ได้คันซั่นมึงก็ไปยามให้กูเนี่ยเป็นหยัง
เออเดี๋ยวสิไปยามไปดอกยาอยู่ไสยาน่ะ
พูนอยู่กระเป๋าพูน
โอ้ยเนาะจะมันยากเนาะ
โอ้ยก็ใส่ไปซ้ำนี่ก็สิบ่ไปซั่นบ่เนาะ ซ้ำเอายามาให้ซื่อๆก็ได้ก็จักสิยากหลายแม่เว้ยเห็นว่าก็ได้ มันมีแต่แนวยากๆสู
เฮ้ยมันเป็นจังได๋ก็เดี๋ยวนี้แม่ อีแม่คือมาสอมาถามข่อย ว่าเจ้านี่ไปลักเงินเล่าบ่
นี่กูลักอยู่ไสเดี๋ยวนี้
ว้ายเราถามว่าปานนั้นว่าเงินกูเหียไปไสเงินกูเหียไปไส เจ้าก็เป็นคนลักคักๆแม่นอยู่บ่
โอ้ยมาสิแม่น
ว้ายบ่แม่นจังได๋เราโทรมาถามข่อยไปแฮงแล้วเจ้าตาก็ถามตอบคำถามแล้วโลด
โอ้ยกูบ่ได้เอาเด้อกูบ่ได้เอาเด้อ
อันนี้ผมก็บ่รู้ล่ะเจ้าไปตอบมาโลดพุ่นเห็นเราขี่มอเตอร์ไซค์มาทางพุ่นล่ะหั่นน่ะ เราก็โทรมาถามข่อยอยู่ถามเงินนำพ่อมึงดู มึงเรียกพ่อมึงได้เอาของกูอยู่บ่อยู่หั่น
มาก็มาโลดกูบ่ได้เอาแหมกูสิได้ลักไสเดี๋ยวนี้กูบ่สิเห็นเงินอยู่ไสล่ะ
เฮ้ยแล้วแต่แล้วแต่ถามตอบคำถามเรานั่น
เว้าไป
เจ้าเว้าแล้วก็มาล่ะเห็นบ่นั่นเอ้ย
ไสล่ะไสล่ะมันอยู่ไสล่ะ
คุยเอาเด้อ
เอ้า
ข่อยบ่รู้เรื่องเด้อ
โธ่ ลักเงินละเสยออกมาหน้าเสยเนาะ
โอ้ลักอยู่ไสเนาะ
เอาเงินอยู่ในหลังตู้นั่นเจ้าบ่เอาไผสิเอา
เฮ้ย
ข่อยบอกหลายเทื่อแล้วอยากได้ขอข่อยขอข่อย เป็นหยังคือละลาบละล้วงเอาแบบบ่บอกจังซี่
เฮ้ยเป็นหน้าที่ข่อยเนาะ
มันเป็นหน้าที่เจ้า
เออหน้าที่เสื่องเงินก็เป็นหน้าที่เจ้า หน้าที่ลักเงินก็เป็นหน้าที่ข่อย
โอ้ย เอาเสียงไว้ใช้ก็หาเห็นเนาะ มื้อเช้านี่คือกันอยู่หลังตู้เย็นนั่นก็แม่นเจ้าแม่นบ่
อยู่หลังตู้เย็นใส่อีก
แก้วตั้งทับไว้อยู่นั่น เจ้าว่าเอาไผสิเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ อันแก้วงุ้มอยู่เทิงหลังตู้เย็นนั่นบ่
เออ
โอ้อันใบ500นั่นบ่แม่นอยู่บ่
แม่น
ข่อยนี่ละเอา
นั่น มึงเอา
เออ
ป้าโธ่ พ่อผู้เดียวบ่พอลูกพร้อมบาดนี้
นั่น มาโทษแต่ข่อยได้เลยนี่ลูกเอาก็ได้เจ้าก็ได้โอ้ยเนาะ
มึงก็จะแม่นได้นิสัยเดียวกันคักเนาะ
ไปก่อนเด้อพ่อเด้อไปก่อนไปก่อน
มึงจะเอาไปหยังเอามาคืนมากูเดี๋ยวนี้
ว้ายมาแล้ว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 
โอ้ยเจ้าเบิ่งลูกมันใส่นิสัยเจ้า
นั่นแล้ว ใส่นิสัยข่อยจังไดเจ้าก็ได้เจ้าก็สร้างว่าเนาะ เจ้าก็ไปเอาไว้ทั่วทีบหลายมันเห็นมันก็เอาตัว
โอ้ย จะแม่นเนาะ เอาไว้ใส่ก็หาเห็นเบิด ที่หลังล่ะอย่าเฮ็ดเด้ออยากได้ล่ะขอเอา
ขอเจ้าก็บ่ให้ข่อยเห็นเลยสนะ มันก็ลักเอาแล้ว เจ้ารู้จักว่ามันเป็นนิสัย
กูอยากเขียนลบได้แล้วเอาเขียนเอาใหม่ได้เนาะผัวนี่เนาะ เว้ามากูทูน
จะแม่นเว้าไปเนาะยายนี่ก็ได้
โอ้ยกูบอกให้ฉีดบักพริกบักพริกฉีดยาให้ก็ยังบ่ฉีดอยู่เนาะนั่น ยังคือเก่าอยู่
อิหยังมาบ่ฉันนั่งอยู่ก็จมแล้วบัดนี้
อันนี้บอกยังบ่ฟ้าวเฮ็ดให้กูแหน่นั่นแหม
โอ้ยก็ยังบ่ทันเฮ็ดอยู่แม่เอ้ยอย่าสิฟ้าวจมเลยโถมาฮอดนั่งปอกยังบ่ทันดากบ่ทันถึงพื้นนี่จมล่ะ งึดหลาย
เออให้กูถามแหน่
ว่า
อันกูให้กูจ่มมึงดูๆนี่มึงเครียดอยู่บ่
โอ้ยก็บ่เครียดแล้วแม่เอ้ย บ่ทันโดนข้อยก็ลืม
เออ
แต่ว่าข้อยสงสัยอยู่อย่างเดียวล่ะแม่เดี๋ยวนี้
สงสัยอีหยัง
สงสัยว่าอั่นแต่ละมื้อแต่ละเว็นเจ้าคำจ่มคำฮ้ายคำด่ามาแต่ไส เจ้าคือจ่มบ่ซ้ำคำเก่าแท้ซะเดะเดี๋ยวนี้
โอ้ยสงสัยว่ากูเอามาแต่ไสวะติ
เออ
แล้วแต่ละมื้อละเว็นน่ะมึงเฮ็ดชั่วซ้ำเก่าจักเทื่อบ่ล่ะ
เออ
ดูแท้ๆอันดูเฮ็ดให้กูจ่มหั่น จังซี่แล้วแนวบอกให้เฮ็ดน่ะก็บ่ฟ้าวเฮ็ดไปแท้แหมแล้วเบิ่งบักพริกกูเหี่ยวเบิดแล้ว เป็นอิหยังเป็นอ้ายหมู่คือเฮ็ดให้แม่ให้พ่อจ่มแท้ เป็นตัวอย่างที่ดีให้น้องให้นุ่งเขาแหน่แหม
เอาละเอาละเอาละ อิหยังวะถามแค่นี้นึงไปแล้วบัดทีนี้
อันคันแท้คือกันนั่นล่ะนั่นอันกิ้วๆน่ะกูบอกว่าไปป้านคือแน่ พาน้องพานุ่งเขาเฮ็ดเป็นอ้ายเขาหั่น
โอ้ยกูละงึดหลายกูบ่แปลกใจเลยเป็นหยังอีพ่อคือจั่งเป็นโรคประสาทเป็นหูดับข้างหนึ่ง
ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเฮ็ด
โอ้ย
เบิ่งกูสิไปเก็บบักพริก
อิหยังวะ มาจ่มๆแล้วก็ไปแหมยายนี่แหม <coughs> โอ้ยเป็นหยังแม่เดี๋ยวนี้
โอ้ยมันฮ้อนกูก็มานั่งเซาห่มเล่นนี่ล่ะมึงมาแต่ไส
บ่ โอ้ยมาแต่ไปพุ่นล่ะไปบ้านเขาเฮาแต่แล้ว บ้านปุ๋ยเฮาแต่แล้วพุ่นล่ะ
พ่อมึงบ่ได้ไปนำบ่ซั้น
บ่โอ้นอนอยู่เถียงพุ่นน่ะ
เอาอีกแล้ว
อืม
โอ้ยคันกูบ่ลำลีลำไรนี่ก็เป็นหยังคือมักนอนเว้นแท้ ยามมื้อคืนน่ะบ่นอน กูกูกลัวๆอยู่หั่นแหล้ว จักหน่อยก็ลุกเปิดไฟจักหน่อยก็เข้าห้องน้ำ
โอ้ยเจ้านี่เนาะแม่เอ้ยเนาะเจ้าก็มักจมมักไห้มักด่าเขากระดอกกระเดียเนาะอีพ่อหั่นเนาะเจ้าบ่อีโตนเลาบ่เดี๋ยวนี้แหม
เอ้า
โอ้ย
แต่กูฮ้ายกูจ่มอยู่ปานนี้เลาก็ยังบ่เฮ็ดตามอยู่
โอ้ย เออให้ข้อยถามแหน่เถาะ
ถามหยัง
อันแต่ละมื้อแต่ละเว็นเจ้านี่ คือมักจมมักไห้มักด่าเลาแท้ เจ้าคือบ่เฮ็ดให้เลามีความสุขแหน่แม่เอ้ย
บ่เฮ็ดให้เลามีความสุข
เออ
โอ้ย มึงบ่รู้ติว่าความสุขของเลาคือการที่กูฮ้ายกูจ่มให้เลานั่นล่ะ
เออ นั่นคือความสุขเรา
เออ มื้อใดกูบ่ฮ้ายบ่จ่มกูบ่ปากบ่เว้าเลามันสิมีความสุขเลามันสิเป็นตาอยู่หั้นนี่
เออ จั่งซี้ก็มีหวะ
มึงบ่รู้นิสัยพ่อมึง
เออ เออเว้าก็เว้าเถอะแม่บัดนี้ให้ถามแหน่
แม่นหยังอีก
เจ้ารู้จักอยู่บ่ว่า เป็นหยังลูกนี่คือมักไปขอเงินอีพ่อเอ้าข้อยถามเจ้าดู
เอออันนี้กูก็ว่าสิถามสูอยู่
เออ
สูเป็นหยังคือมักไปขอเงินเลาแท้สูก็รู้อยู่แต่ว่าเลารับจ้างรับบ่ายได้เงินมาเลาก็เอามาให้กูเบิด ยามเลาสิใช้เลาก็ขอกูพี้ซะก่อน
เออนี่ล่ะสาเหตุที่เป็นหยังหมู่ข้อยคือไปมักไปขอเงินอีพ่อน่ะ
เอ้า สาเหตุ
เออ
เป็นหยังบัด
ฮ้วย เลาเข้าใจหัวอกไงเวลาไปขอเงินบ่ได้น่ะมันเป็นจั่งใดความรู้สึกจั่งใดไง
เอ้ย ขอเงินบ่ได้มันเป็นจั่งใด
เออ
โอ๊ย
แม่นบ่ซั้นแม่
เออมันก็ยามได้ก็มียามบ่มีมันก็บ่ได้แหล้วเนาะ
เออก็หัวอกเดียวกันหั้นล่ะ อ๋อแค่นี้ล่ะข้อยสิไปหว่านปุ๋ยต่อโอ้
ไปเอิ้นเอาพ่อมึงไปเฮ็ดนำนั่นมันสิได้แล้วไว
นั่นอีกแล้ว อีกแล้ว เออเดี๋ยวสิ
จักหน่อยกูสิออกไปวัดเด้อนี่
เออเดี๋ยวสิบอกเขาดอก ว้า